สวัสดีครับ ผม beebwatee จากเพจ beebwadeecrypto วันนี้จะมาสอนนะครับ หรือมาแนะนำแล้วกันนะครับ เทคนิคการใช้ <coughs> การตีหาแนวรับแนวต้านอย่างง่าย ๆ เลยนะครับหาแนวรับแนวต้านอย่างง่าย ๆ เลยนะครับ แล้วก็มันก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ที่ส่งผลต่ออนาคตได้นะส่งผลต่ออนาคตได้ คือวิธีการตีหาแนวรับแนวต้านเนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะดูจาก reference เก่าก็คือดูจากอดีตนะดูจากอดีตนะตีจากอดีตเพื่อบอกเพื่อเพื่อมองว่าเฮ้ยแนวรับแนวต้านอันเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะเราดูจากอดีตทั้งนั้นเลยนะครับเราดูจากกราฟย้อนหลังนะเรากลับไปดูกราฟย้อนหลังแล้วเราจะเห็นเออโซนแนวรับแนวต้านนะที่ต้องบอกว่าเออบางแนวรับเนี่ยมันก็เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับบางแนวรับมันก็เป็นแนวรับที่ไม่แข็งแรงก็กลับกันแนวต้านบางแนวต้านแข็งแรงแนวต้านบางแนวต้านก็ทะลุไปได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้นะว่าแนวรับแนวต้านอันไหนแข็งแรง ยกตัวอย่างง่ายๆนะ basic ก่อนเอา basic พื้นฐานก่อนเรื่องแนวรับแนวต้านนะแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะถ้าเป็นแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยแนวรับอันนั้นจะต้องส่งราคากลับขึ้นไปได้นะต้องส่งราคากลับขึ้นไปได้นะครับ สมมุติราคากำลังปรับตัวลงมานะราคาเนี่ยกำลังปรับตัวลงมาครับ วิ่งมาหาแนวรับ แล้วแนวรับอันนี้แข็งแรง มันจะต้องส่งราคากลับขึ้นไปได้ครับ แสดงว่าแนวรับอันนี้ แข็งแรงและมีแรงซื้อเข้ามา เห็นไหมครับ แต่ถ้าแนวรับอันไหนที่ไม่แข็งแรง มันอาจจะบิ้วและทะลุลงไปต่อได้ หรือทะลุลงไปเลยนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าแนวต้านอันนั้นแข็งแรงนะครับ ถ้าแนวต้านอันนั้นแข็งแรงเนี่ย เรายกตัวอย่างไปถ้าแนวต้านอันนั้นแข็งแรง มันก็จะบิ้ววิ่งขึ้นไปชนตึ้งและส่งราคากลับขึ้นมาเห็นไหมส่งราคากลับลงมา แสดงว่าแนวต้านตรงนี้แข็งแรง แนวต้านที่แข็งแรงคือแนวต้านที่มีแรงขายเยอะและส่งราคากลับลงมาได้ แนวรับที่แข็งแรงคือ แนวรับที่ส่งราคากลับขึ้นไม่ได้ เป็นแนวรับที่มีแรงซื้อเข้ามา อันนี้คือจุดสำคัญ เห็นไหมครับ การที่เราหาแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงได้ มันจะส่งผลต่ออะไรรู้ว่าหนึ่งเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยจุดซื้อที่มีแรงซื้ออยู่ตรงนี้ จุดขายที่มีแรงขาย แนวต้านที่มีแรงอยู่ตรงนี้ เราก็ทำการ take profit ทำกำไรซื้อตรงนี้ขายข้างบนเห็นไหมเนี่ยการที่เรารู้แนวรับแนวต้านเนี่ย พอดูได้เนี่ยมันส่งผลต่อ กำไรของเราด้วย การวางแผนการเทรดของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการหาแนวรับแนวต้านแบบง่ายๆ basic มากเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้การเล่นกราฟซ้ำ นะ เดี๋ยว play ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว play ไปเรื่อยๆแล้วผมผมจะหยุดแล้วผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะตีแนวรับอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองดูต่อไปในอนาคตว่ามันจะส่งผลอะไรกับ ราคา ที่เกิดขึ้น ในอนาคตกี่เดือนหรือกี่ปีข้างหน้าได้ ตอนนี้ราคาอยู่ณวันที่ อ่ะราคาอยู่ณวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบ ก็ย้อนหลังไปสองปีนะประมาณสองปีกว่าๆอ่ะเราไปดูกันเราไปกัน นะครับ ตอนนี้ราคากำลังปรับตัวขึ้น นะครับเบรกผ่านแนวต้านสำคัญแล้วเห็นปะอ่ะผ่านขึ้นไปได้แล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูกันเรื่อยๆ อ่ะ นะครับเราดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับจุดแรกที่มันขึ้นไปชนเนี่ยเห็นปะ คือตรงไหนรู้ไหมครับเห็นไหม อดีตมันเจออะไร เนี่ย high เก่าเขาเรียกว่า all time high เก่ามันขึ้นไปชนมันก็เลยย่อเห็นไหมแสดงว่าตรงนี้แนวต้านตรงนี้มีนัยยะสำคัญ นะขึ้นไปชนแล้วย่อตอนแรกเราไม่รู้ถูกถูกปะเราดูกันแค่ตรงนี้แต่พอผมก็ย้อนกลับไปผมจะเห็นได้เลยว่าที่มันย่อลงมาเพราะมันเจออดีตมันมียอดตรงนี้อยู่มันก็เลยย่อก็ไม่แปลกเพราะฉะนั้นผมจะตีตรงนี้หนึ่งเส้น ตีแบบง่ายๆเลยเบสิกเลยลองดูซิ ว่าไอ้เส้นนี้มันจะมีผลอะไรต่อในอนาคตตอนนี้รา ราคาอยู่ตรงถึงวันที่ อ่าวันที่สามตุลาอ่ะไปกันต่อสามธันวาเราไปกันต่ออ่ะแนวรับอีกอันนึงแล้วกันเห็นมันย่อลงมาเห็นปะ แนวรับที่แข็งแรงจะต้องส่งราคาขึ้นไปได้อ่ะผมตีอีกหนึ่งเส้นนะเดี๋ยวผมจะตีเส้นไปเรื่อยๆครับเราได้สองเส้นละไปต่อ เห็นปะพยายาม build in ที่แนวต้าน ไม่ผ่าน ไปอีกหนึ่งรอบอ่ะผ่านทะลุขึ้นไปได้ บิวบิว อ่ะลองดู นะครับอ่ะตรงนี้ มีนัยยะหน่อยไหม นะเหมือนจะแบบก็ไม่น่ามีอะไรนะผ่านไปได้ง่ายๆตรงนี้สักหน่อยหนึ่งไหมเนี่ยเห็นปะอดีตเราไม่เจอแล้ว อันนี้คืออนาคตล้วนๆเลยเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยถ้ามันจะขึ้นไปตรงไหนเพราะมันไม่มี reference เหมือนตรงนี้ถูกปะอ่ะไปต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองดู แนวรับตรงนี้แล้วอ่ะตีอีกสักหนึ่งเส้นไหมที่มันส่งราคาลงมาได้เห็นปะย่อลงมาตึ้งแล้วไปต่ออ่ะไม่เป็นไรลองดู อ่ะตรงนี้ก่อน แนวต้านตรงนี้นะที่มันส่งราคาลงมาได้แสดงว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรง อ่ะตีหนึ่งเส้นตรงเนี้ยผมจะเลื่อนมาข้างบนแล้ว เห็นไหมเพราะหลักเนี่ยแนวรับตรงนี้ลงมาตึ้งแล้วมีโอกาสไปต่อ อ่ะ อ่ะโอเคใช้ได้เห็นไหมหนึ่งสองเห็นไหมเนี่ยเรา reference อยู่ตรงนี้ เห็นไหมบิวอ่ะผ่านไปได้ อ่าโอเค ตรงนี้ส่งราคากลับลงมาเห็นปะ บึบ อ่ะตีซะอีกหนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้นมีอยู่แล้วนะอ่ะโอเค อ่ะโอเคผมจะเลื่อนนะอ่ะเดี๋ยวลองดูหลังจากนี้ ตอนนี้ราคาเนี่ยเราตีเส้นกันกี่เส้นละหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้น ตั้งตีเส้นแรกตั้งแต่วันที่ ช่วงนี้นะนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนกับวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันยี่สิบ แล้วก็ตีเรื่อยมาจนถึงตอนนี้นะปัจจุบันคือวันที่ยี่สิบสองกุมภา นะยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ผ่านมาสัก เจ็ดแปด เดือนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อหลังจากนี้ คุณดูนะ มันก็ยังเป็นแนวรับแนวต้านบิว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 อยู่เห็นปะ เออ นะครับ เหมือนจะดีนะเห็นปะสุดท้ายโดนตบลงมาครับ นะโดนตบขึ้นไป retest เหมือนจะดีไม่ผ่าน ทะลุตึงอ่ะดูตรงนี้ อันนี้สำคัญ นะครับอันนี้สำคัญเลย นะครับมันสำคัญตรงไหนรู้ไหมครับคุณรู้ไหมครับว่าแนวรับอันนี้เราตีกันตั้งแต่เมื่อไหร่เราตีกันตั้งแต่ตรงนี้ถูกปะจำได้ไหมเราตีกันตั้งแต่ตรงนี้เมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบเอ็ด นะสิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ตีกันตรงนี้ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงที่วันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ด มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาห้าเดือนผ่านมาครับ มันกลายมาเป็นแนวรับเห็นปะเห็นปะ มันกลายมาเป็นแนวรับให้กับราคา ตีจากอดีตส่งถึงอนาคต นะเห็นไหม เส้นง่ายๆที่ตีกันจากยอดข้างบนยอดข้างล่างยอดข้างบนยอดข้างล่างนี่แหละเห็นไหมมันไม่มีอะไรยากเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามันมีผลอะไรหลังจากนี้ อ่ะลองดู เห็นปะมันวิ่งใน channel เลย นะอันนี้ อาจจะเป็นเทรนประมาณ sideway เห็นปะขึ้นแนวต้านแนวรับเห็นปะเนี่ยแสดงว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเห็นปะตอนตอนแรกอดีตเนี่ยมันเคยส่งราคาขึ้นมาเห็นปะ รอบนี้มันกลับขึ้นมามันกลับลงมา retest มันก็ส่งราคาขึ้นมาได้อีกมันก็ส่งราคาขึ้นไปได้อีก นะครับ ไปไวนิดนึง ไม่ผ่านอ่ะผ่านครับพอมันผ่านเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมพอมันผ่านเสร็จแล้วแสดงว่าผ่านแนวต้านตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราดูว่ามันจะไปที่แนวต้านตรงไหนต่อ คุณดูว่ามันจะขึ้นไปเส้นเหลืองไหม ลงมา retest นะย้ำสองรอบ เห็นไหม build in ที่แนวต้านตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมเส้นสีเหลืองที่ตีกันตั้งแต่อดีตอ่ะเรามาดูกันต่อ Retest สุดท้ายครับ ไม่รอดเห็นไหมมันก็ลงมาที่เดิมตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม resistance become support แนวต้านที่แข็งแรงที่คอยตบราคาลงมาตบราคาลงมา มันก็กลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงให้กับราคาด้วยเหมือนกันเห็นไหมอ่ะดูไปเรื่อยๆครับ แล้วคุณจะ get เอง แล้วคุณจะมองเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยไอ้เส้นที่เราตีกันเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยมันส่งผลอะไรต่อราคาณปัจจุบันบ้าง คุณดูครับนะบิวนะเห็นไหมบิวตรงเส้นไหมเออเส้นที่ตีกันเมื่อสองเห็นไหมทะลุลงมาก็มาเจอเส้นที่ตีกันเมื่อโหนี่เส้นนี้ตีกันตั้งแต่เมื่อไหร่ขอหยุดนิดนึงตีกันตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมยอด all time high เนี่ยเห็นปะราคาลงมาหยุดอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้คืออยากให้เห็นเลยว่าขึ้นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ จากอดีตเนี่ยส่งผลต่อปัจจุบันมากมายครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรยากครับ ลองฝึกตีแนวรับแนวต้านดูแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่า เวลาแนวรับที่แข็งแรงมันส่งราคาขึ้นไปได้ คุณก็ได้จุดซื้อที่ดี เวลาเจอแนวต้านที่แข็งแรง มันส่งราคากลับลงมา คุณก็หาจุดขายที่ดีได้เหมือนกันนะครับ ลองฝึกดูครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ